สวัสดีครับผมไทยสามเหลี่ยมออโต้นะครับวันนี้นะครับไทยจะเอา Fortuner ทั้งสองตัวนี้มาเปรียบเทียบกันให้ดูครับว่าคนมีงบน้อยคนมีงบเยอะทำไมต้องเลือกซื้อรุ่นนี้ทำไมต้องเลือกซื้อรุ่นนี้นะครับแล้วสองคนสองคันนี้เนี่ยแตกต่างกันยังไงนะครับเดี๋ยวเราพาไปชมกันเลยนะครับเริ่มต้นที่โฉมกระจังหน้าของเจ้าตัวนี้ก่อนนะครับตัวนี้จะเป็นตัว Toyota Fortuner เครื่อง สามพัน ดี โฟร์ ดี เป็นหน้าแชมป์นะครับตัวนี้นะก็จะเป็นตัวหน้าเก่าเรียกได้ว่าตัวนี้ก็เป็นรถยอดนิยมของ Fortuner อีกตัวหนึ่งเลยถ้าใครราคา งบไม่ถึงหนึ่งล้านนะครับหรือว่าราคาเอ้ยฉันงวดผ่อนไม่ถึง สองหมื่น นะตัวนี้นะครับปอบตอบโจทย์คุณแน่นอนนะครับส่วนเจ้าทางขวาครับจะเป็นกระจังหน้าใหม่แล้วก็ปรับไฟมาใหม่หมดทุกตัวแล้วนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัว สองจุดสี่ วี นะครับปี สองพันสิบหก ก็คือได้เปลี่ยนการเปลี่ยนกระจังหน้าแล้วก็ตาไฟทุกอย่างมาแล้วเรียบร้อยนะครับเรียกได้ว่าจะสวยคนละแบบนะครับตัวนี้นะจะสวยคนละแบบแล้วก็อย่างเช่นตัวเครื่องนะครับเดี๋ยวจะมาเปรียบเทียบกันให้ดูว่าตัวเครื่องมีอะไรเปลี่ยนไปบ้างนะครับจากแบบตัวเก่าแล้วก็ตัวใหม่นั่นเองครับสำหรับเจ้าตัวนี้เป็นตัว สองจุดสี่ วี นะครับก็ตัวเครื่องจะเป็นตัวตัวเครื่องใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับตัวนี้ก็เรียกได้ว่าสภาพเรียกได้ว่าโอเคเลยนะครับไม่มีการปรับแต่งแต่อย่างใดนะครับนะแล้วก็จะเป็นคุมโทนด้วยสีดำทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านบนด้านล่างนะครับอ่ะส่วนเจ้าคันนี้นะครับเป็นตัวหน้าแชมป์นะครับเดี๋ยวจะเทียบเครื่องกันให้ดูเลยแล้วกันครับนะตัวนี้จะเป็นเครื่องเก่านะครับจะเป็นเครื่องตัว ดี โฟร์ ดี นะครับตัวนี้จะเป็นรุ่น สามพัน ดี โฟร์ ดี โฟร์ Win นะครับนะก็ตัวเครื่องก็จะใหญ่นิดนึงนะครับแล้วก็คุมโทนด้วยตัวสีรถนะครับเป็นสีทองสลับกับตัวนี้นั่นเองนะครับ ก็ข้อแตกต่างของเขาก็คือจะเปลี่ยนระบบการเดินการเดินสายไฟหรือว่าการเดินเครื่องทั้งหมดหรือว่ากรองอากาศอินเตอร์คูลเลอร์แล้วก็ทุกอย่างนะครับก็จะสามารถเปลี่ยนจากตัวนี้เป็นตัวนู้นแล้วเรียบร้อยนะครับตัวนู้นก็จะเป็นปรับให้เข้าที่ขึ้นนะครับแล้วก็ จะมีแยกอย่างชัดเจนนะย้ำแยกชัดเจนไม่ว่าจะเป็นกรองอากาศนะครับ ตัวน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับน้ำมันน้ำมันแล้วก็จะเป็นน้ำมันเบรกนู่นนี่นั่นนะครับก็จะเรียงกันอย่างชัดเจนนะหนึ่งสองสามสี่นะตอนนี้ก็จะเป็นระเบียบกว่านะครับอ่ะ ในส่วนของอที่เก็บสัมภาระด้านหลังเดี๋ยวผมพาไปดูครับตอนนี้มีอะไรแตกต่างกันบ้างโอเคครับด้านหลังก็จะเป็นตัว สามจุดศูนย์ ดี โฟร์ ดี เนี่ยก็จะเป็นตัวไฟข้าวหลามตัดนะครับทั้งสองตัวเลยซ้ายขวานะแล้วก็ที่เก็บสัมภาระสามารถกด แบบนี้ได้เลยนะครับบีบขึ้นได้เลยนะตัวนี้ก็จะเป็นเบาะนะครับเบาะตัวนี้เนี่ยจะสามารถพับขึ้นด้านข้างได้อย่างเช่นเดียวกับตัวใหม่นะครับตัวนี้นะสามารถพับได้นะครับนะเดี๋ยวผมจะลองพับให้ดูแล้วกัน อ่าตัวนี้ครับแล้วก็สามารถยกขึ้นมาได้เลยนะครับตัวนี้จะมีตัวยกอยู่ด้านข้างนะครับทั้งสองฝั่งนะ อืม นี่ครับ ตัวใหม่ก็เหมือนกันครับแต่ว่าตัวตัวนี้เนี่ยสามารถเก็บแบบนี้ได้ก็คือจะเพิ่มที่เก็บสัมภาระด้านล่างได้แบบนี้นะครับสามารถพับขึ้นได้เหมือนกันส่วนตัวใหม่ครับจะเป็นบังคับ เขาเรียกอะไรบังคับพับขึ้นด้านข้างนะครับ เพื่อเพิ่มที่เก็บของตรงกลางนะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟฟ้าแล้วเรียบร้อย นะครับ เทียบกันเนาะตัวนี้จะเป็นด้านหลังก็จะเป็นไฟฟ้าแล้วนะครับ แล้วก็คุมโทนด้วยสีรถตัวด้านในจะเป็นสีน้ำตาลดำนะครับ จะคุมโทนคนละสีนะ เพิ่มความอ่าเขาเรียกอะไรล่ะ อ่าวัยรุ่นจะชอบแบบ โทนสีเข้มนะครับ ด้านในนะครับ ส่วนคนมีอายุหน่อยก็อาจจะชอบสีเบจครับ อันนี้ก็แล้วแต่เราชอบเลยว่าชอบแบบไหนนะครับอ่ะเดี๋ยวพาไปดูข้างในทีละคันกันเลยครับว่าข้อแตกต่างของเจ้าสองคันนี้มีอะไรกันบ้างนะครับ ตัวเบาะนะครับก็จะเป็นเบาะหนังอยู่แล้ว Fortuner แต่ว่าตัวนี้จะคุมโทนด้วยสีเบจตัดสีกับสีเทาด้านหน้านะครับ เป็นคอนโซลของเขานะ แล้วก็มีจอแสดงผลด้านหน้าครับ เป็นพวกวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นู่นนี่นั่นต่างๆ กุญแจเป็นระบบปกติ นี่ครับ จะเป็นกุญแจแบบนี้ นะอ่าเสียบสตาร์ทเดี๋ยวลองสตาร์ทให้ฟังเสียงกันนิดนึงนะครับ นี่ครับตัวเสียงเครื่องก็จะดุดันกันนิดนึงเพราะว่าตัวนี้เป็นเครื่องใหญ่ ครับเครื่องใหญ่ สามพัน สามารถปรับ four wheel ตรงมือนี้ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วก็ออปชันเล็กๆน้อยๆนะครับ สามารถชาร์จแบตนู่นนี่นั่นนะครับอ่าพวงมาลัยก็จะไม่มีอะไรมากครับ บนฟังก์ชันจะมีแต่ตัวเพิ่มเสียงลดเสียงแล้วก็เปลี่ยนช่องของเจ้าตัวนี้นั่นเองนะครับนะอ่าสำหรับใครงบที่ยังไม่ถึงล้านนะครับงวดผ่อนไม่ถึง สองหมื่น นะครับนึกถึงคันนี้ไว้เลยนะครับ ถ้าแบบว่ามือหนึ่งเนี่ยอาจจะต้องดาวเป็นแสนนะครับ ของเราฟรีดาวได้เลยนะ ลูกค้าฟรีดาวคันนี้งวดจะอยู่ประมาณ หมื่นสี่พัน ถึง หมื่นห้าพัน บาทนะครับอ่าส่งนานถึง เจ็ด ปีเลยนะครับด้านหน้าก็จะประมาณนี้ส่วนด้านหลังก็จะคุมโทนด้วยสีเบจเหมือนกันนะครับสำหรับเจ้าคันนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูโฉมใหม่กันดีกว่าครับ ตัวโฉมใหม่มีอะไรแตกต่างกับตัวนี้ นี่ครับปิดประตูฟึบอ่าเริ่มต้นที่กุญแจครับกุญแจตัวนี้จะเป็นกุญแจ smart keyless นะครับก็คือสามารถเหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทได้เลย นี่ครับ ก็จะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับตัวนี้นะคุมโทนด้วยสีน้ำตาลดำนะครับ ตัวนี้นะก็จะเป็นเรียกได้ว่าวัยรุ่นอาจจะชอบมากขึ้น เพราะว่าเป็นทรงที่แบบดุดันนะครับ ด้านในก็จะเป็นทรงเข้มทั้งหมดเลยครับคุมโทนด้วยสีน้ำตาลลายไม้นะครับ แล้วก็ตัดกับสีเทาเล็กน้อยนะครับ เพิ่มความโมเดิร์นแล้วก็ทันสมัยในการขับขี่นะครับคันนี้เรียกได้ว่า ฟังก์ชันพวงมาลัยจะเยอะกว่าตัวเก่านะครับ แล้วก็ เป็นตัว Paddle Shift นะครับ อยู่ด้านซ้ายขวา แล้วก็ไมล์คันนี้วิ่งแค่ สี่หมื่น กิโลนะครับ หน้าจอเปลี่ยนเป็นตัวหน้าจอคล้ายๆตัว Altis เรียบร้อยแล้วครับ ตัวนี้เป็นเป็นตัว touch screen นะ ก็เดี๋ยวรอให้หน้าจอโหลดสักนิดนึงครับ ส่วนตัวแอร์คอนโซลหน้าครับจะเป็นตัว แอร์ดิจิตอลทั้งหมดเลย สามารถปรับได้เลยนะครับกันฝ้าหน้ากันฝ้าหลังแอร์ออโต้นะครับ หรือว่าปรับฟังก์ชันบนพวงมาลัยสามารถทำได้หมดเลย ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นระบบ เกียร์ออโต้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นตัว สองจุดสี่ ยังไม่ four wheel นั่นเองนะครับ ข้อดีของโฉมใหม่คืออะไรครับ คือ อพวกอุปกรณ์ อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ด้านในครับ จะมีการอัปเกรดมาจากตัวเก่าเรียบร้อยแล้ว ก็คือใช้ง่ายขึ้นนะครับ ดูแลง่ายนะครับ แล้วก็ไม่เสียง่ายนั่นเองนะครับแอร์แบ็กก็จะมีด้วยกันเยอะแยะมากมาย แล้วก็ลำโพงสเตอริโอซ้ายขวานะครับ ทั้งสองตัวเลยนะ ตัวนี้นะครับก็จะเพิ่มเพิ่ม ไฟตัวสีขาวมาให้นะครับสำหรับตัวใหม่นะ แต่ว่าตัวเก่าจะเป็นไฟสีฟ้าอ่าสีส้มนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราดับเครื่องแล้วก็ไป ฟังโปรโมชั่นกันดีกว่านะครับ โอเคครับสำหรับใครที่อยากได้ สอง คันนี้นะครับ ก็ราคาเปรียบเทียบกันเลยแล้วกันนะครับ คันนี้จะอยู่ประมาณ แปดแสนนะครับ ลูกค้างวดผ่อนจะอยู่ประมาณ หมื่นสี่พัน ถึง หมื่นห้าพัน บาท ส่วนเจ้าคันนี้นะครับ ราคาอยู่หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทนั่นเองนะครับ ก็งวดผ่อนจะเพิ่มขึ้นจาก หมื่นสี่พัน เป็น หมื่นหกพัน ถึง หมื่นเจ็ดพัน ประมาณนี้นะครับ ก็ไปเลือกกันเอาว่าชอบโฉมไหนนะครับสำหรับ Fortuner ทั้ง สองโฉมนี้นะครับ ส่วนสุดท้ายนี้ใครอยากได้โปรโมชั่นพิเศษนะครับ สามารถติดต่อไทยได้เลยที่เบอร์ด้านล่างนะครับ ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด เก้า สอง สอง ศูนย์ หก นะครับ หรือว่า ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สอง หก ศูนย์ สาม สอง สี่ นะครับ สองเบอร์นี้เท่านั้นสำหรับสิทธิพิเศษ สอง คันนี้นะครับสำหรับวันนี้ไทยก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ